ขออนุญาตนำเสนอ My School Project Best Practice ด้านผลงานคุณภาพ ของนายชลิต ตันเรืองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น ชื่อผลงาน การจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของนักเรียนโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สอง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหลักการสำคัญในการพัฒนา เพื่อมุ่งสร้างคุณภาพชีวิตและสุขภาวะที่ดีสำหรับคนไทย รวมถึงสร้างคนให้ใช้ประโยชน์ และอยู่กับสิ่งแวดล้อมอย่างเกื้อกูล อนุรักษ์ฟื้นฟู ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบาย ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาจากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำได้ โรงเรียนวัดหนองไม้แก่น ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาวะที่ดี โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ว่า นักเรียนโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น สุขภาพดี มีความรู้ คู่คุณธรรม มีทักษะการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย สวยงาม ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนการสอน ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและจัดการศึกษา มีอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ เก่ง ดี มีสุข อยู่อย่างพอเพียง และเอกลักษณ์โรงเรียนสะอาด สวยงาม ร่มรื่น ปลอดภัย เพื่อส่งเสริม สร้างความตระหนักรู้ ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยง และผลกระทบด้านสุขภาพ ให้มีความรู้ และทัศนคติที่ถูกต้องด้านสุขภาพ เพื่อให้มีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้การจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนมีความสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการมีแพร่เชื้อโรคได้ง่าย ดังนั้นควรมีการดูแล ป้องกันและลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคในบริเวณพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้การจัดการศึกษาดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของการพัฒนาผลงานด้านการจัดสภาพแวดล้อม ในสถานศึกษาที่เอื้อต่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียนโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง วัตถุประสงค์และเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของนักเรียนโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สอง เพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยของโรงเรียน ของครู และบุคลากรทางโรงเรียนวัดหนองไม้แก่นผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สาม ส่งเสริมให้ผู้ปกครองและสมาชิกของชุมชนได้รับความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอนามัย เพื่อนำไปปฏิบัติให้เกิดทักษะการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้กระบวนการดำเนินงานตามวงจร พี ดี ซี เอ การวางแผน แผน หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา สอง แต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง บุคลากร สาธารณสุข และผู้แทนองค์ในองค์กรในชุมชน สาม กำหนดนโยบาย สี่ ถ่ายทอดนโยบายสู่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้อง ห้า ทำแผนกลยุทธ์พัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนงานโครงสร้างที่สอดคล้องกับนโยบาย สอง การปฏิบัติ ดู หนึ่ง ปฏิบัติตามแผนโครงการที่กำหนด สอง โรงเรียนประเมินตนเอง โดยใช้เกณฑ์ตามมาตรฐานการประเมิน สาม ดำเนินงานปรับปรุงให้บรรลุ ตาม ตามมาตรฐานการประเมิน สาม ตรวจสอบ ทบทวน ประเมิน เช็ค หนึ่ง นิเทศ กำกับติดตาม โดยคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียนเป็นระยะ สอง ตรวจสอบ ทบทวน ประเมินโดยคณะกรรมการจากหน่วยงานสาธารณสุข และการศึกษา สาม ขอรับการประเมินโดยรับรองจากทีมประเมินระดับอำเภอ หรือทีมประเมินระดับจังหวัดต่อไป สี่ การปรับปรุงแก้ไขพัฒนา Action หนึ่ง สรุปผลการตรวจสอบ สอง นำผลไปใช้ปรับปรุงแก้ไข การดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมของโรงเรียนต่อไป ผลการดำเนินงาน ได้รับรองมาตรฐานเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นายชลิตันเรืองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น เป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ได้สำเร็จ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง นโยบายข้อที่สาม โรงเรียนน่าอยู่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับสอง นโยบายข้อที่สิบ สร้างสรรค์ความร่วมมือประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และประชาชน ในท้องถิ่น มีความตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นในการดำเนินงานสร้างสุขภาพ ร่วมมือในการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพระหว่างโรงเรียนและชุมชน สอง หน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นๆของรัฐ มีความร่วมมือในการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพ และคอยให้คำปรึกษาแนะนำตลอดจนการจนจบดำเนินงาน การเผยแพร่ผลงาน โรงเรียนวัดหนองไม้แก่น มีเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น จดหมาย ข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนวัดหนองไม้แก่น จัดนิทรรศการ และประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย พัฒนาต่อยอด การจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของนักเรียนจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือของทุกฝ่าย เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของการดำเนินงาน สอง สามารถนำกระบวนการมาปรับปรุงใช้แนวการจัดการสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาในรูปแบบอื่นๆได้ เช่นการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ในในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอจบการนำเสนอ My School Project Best Practice ด้านผลงานคุณภาพของนายชลิต ตันเรืองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองไม้แก่นเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ